สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนานะคะ ชาวราศีเมษนะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็แบบของไทยไม่ fix นะคะ เป็นดวงที่ดูให้ทั่วไปนะ สำหรับใครที่เคยมีแฟนเป็นชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีเมษเข้ามาส่องได้นะคะ แล้วก็หน้าไพ่เนี่ยพลังงานสลับข้างกันได้นะคะ แจ้งข่าวสารนิดนึงนะคะ ช่องเมเม่ชาแนลกลับมาทำดวงรายวันแล้วนะคะ สามารถติดตามรับชมได้ตั้งแต่ช่วงเวลา 4 ทุ่มจนถึงเกือบเที่ยงคืนของทุกวันนะคะ ก็เรียงตามราศีไปเลยเมษจนถึงมีนนะคะ ใครไม่อยากนอนดึกก็สามารถรับชมในตอนเช้าได้ทีเดียวนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแฟนๆที่ติดตามรับชมจะชอบรับชมตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงของวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็มีอะไรก็จะได้เตรียมตัวได้นะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานกองแรกนะคะ คือตัวตนของคุณนะคะ คุณเมษ กองที่2คือตัวตนของแฟนเก่านะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เป็นบทสรุปความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณสำหรับคนที่รอรักเก่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ท้ายสำรับมีไพ่3คทาที่ขึ้นมากับหัว การรอคอยอะไรบางอย่างที่ยังมองไม่เห็นจุดหมายที่ชัดเจนนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้หมดความหวังที่ยังรออยู่ลึกๆในใจนะ เริ่มกันเลยค่ะ พลังงานของคุณนะคะ เด็กถือดาบกับหัวนะคะ มีไพ่The World นะคะ มีไพ่ Magician กับหัว แล้วก็มีไพ่ Ace of Cups นะคะ ดูเหมือนความรักครั้งเก่านะคะ ยังอยู่ในใจของคุณนะคะ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็คุณอยากที่จะอยู่กับคนคนนี้นะคะ ไปตลอดชีวิตนั่นคือความตั้งใจนะคะ ในตอนเริ่มแรกเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วก็ตอนคบหากัน แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันมีเรื่องมีราวที่ทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยดีนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้น เมจิกหายไปนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ ในความสัมพันธ์มันหายไป ความรู้สึกของบางคนเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณสองคนก็ต้องผิดใจกันไป มีพลังงาน The World นะคะ ถึงแม้ตอนนี้ความสัมพันธ์จะจบลงแล้วนะคะ แบบเป็นทางการนะคะ แต่สำหรับคุณคุณยังคิดถึงเขาอยู่ แต่ก็มีไพ่เด็กถือดาบขึ้นมากับหัวใบแรกบ่งบอกว่าคุณเองอะถึงแม้ยังคิดถึงอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีความหวังนะคะ ในความสัมพันธ์เก่านี้ว่ามันจะสามารถกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกดีๆ ที่เรามีให้กับคนคนหนึ่งที่เราเคยรักมากนะคะ ก็ใครเลิกกันนานแล้วอ่ะไพ่ขึ้นแบบนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณคิดถึงแฟนเก่าคุณนะคะ เป็นห่วงเป็นใยอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานฝ่ายเขาบ้างนะคะ The Moon กลับหัวนะ มีไพ่สี่ถ้วย Judgment กลับหัว แล้วก็มีไพ่ King ถือถ้วยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ King ถือถ้วยกับไพ่ Ace of Cups ไม่มองว่าไม่ต่างกัน ต่างคนต่างยังคิดถึงกันอยู่นะ ยังมีความปรารถนาดีความหวังดีให้แก่กันนะคะ ในปัจจุบันนี้เลย ต่อให้เลิกกันไปนานแล้วเนี่ย ถ้าถามถึงแฟนเก่าคนนี้เขาคิดถึงคุณยังไงอะเขาคิดถึงคุณในแง่ดี เขาปรารถนาดีกับคุณนะคะ ไพ่ The Moon ที่ขึ้นมากับหัวช่วงนี้ชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันเคยมืดมนสับสนวุ่นวายนะคะ เริ่มที่จะมองเห็นทางสว่างนะคะ เริ่มแก้ไขได้แล้วก็ถ้าเขาเคยมีความลับอะไรอะไม่มองว่าตอนนี้เขาไม่มีความลับต่อคุณแล้ว อย่างไรก็ตามมีไพ่สี่ถ้วย เขาเองยังไม่ได้นึกถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใคร หรือว่าเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากอยู่เงียบๆมีไพ่ Judgment กลับหัวด้วย เขายังรู้สึกว่าชีวิตเขายังไม่ลงตัว หรือว่าความสัมพันธ์เก่าระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันมีบางเรื่องนะที่มันไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะในแง่มุมไหนนะไม่ว่าจะเป็นเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้รับความไม่ยุติธรรม หรือว่าเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกอย่างนั้นนะคะ แต่เขาก็ realize ตรงนี้เขารู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยที่มันจบไปแล้วอ่ะมันมีอะไรบางอย่างนะที่มันไม่ลงตัวอยู่ แล้วก็ควรที่จะได้รับการแก้ไขได้รับการเคลียร์นะคะ เท่าที่ดูเนี่ยพลังงานที่มีร่วมกันก็คือการที่คุณสองคนยังคิดถึงกันในแง่ดีอยู่ ซึ่งก็คือเป็นพลังงานบวกมากเลยนะ บทสรุปมี The Fool นะคะ มีไพ่อัศวินนะคะ ถือดาบกลับหัว มีไพ่ Hangman ขึ้นมากับหัวด้วย แล้วก็มีเก้าถ้วย ไพ่ขึ้นมาแบบนี้น่าสนใจมาก ใครที่มีรักเก่านะคะลุ้น return ได้นะคะในเดือนนี้นะ ไม่ว่าจะเลิกกันนานแค่ไหนนะคะ หรือว่าเพิ่งจะเลิกกันอะไรแบบนี้มันมีไพ่ The Fool คือการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมากับหัวบ่งบอกว่าก็ยังมีความลังเลใจอยู่บ้างนะคะ อาจจะยังไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด อาจจะมีการชั่งใจอยู่นะคะว่าควรที่จะกลับมานะคะ เริ่มต้นกันใหม่หรือไม่อย่างไร ฝ่ายที่จำเป็นจะต้องเอ่ยคำขอโทษหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็กำลังชั่งใจอยู่ไม่มองเป็นแบบนั้น อย่างไรก็ตามไพ่ Hangman ขึ้นมากับหัว บ่งบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่อยากจะเริ่มใหม่ก็จะกลับเข้ามาติดต่อมาก่อนนะคะ หรือว่ากลับมาง้อ ถ้าคุณยังพูดคุยกันอยู่ก็แปลว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอ่ยปากว่ากลับมาคบกันเหมือนเดิมไหมนะคะไพ่เก้าถ้วยก็หมายถึงความสมหวังความสมใจนะคะ ความสุขที่ได้รับนะคะ ไม่ว่าความสุขนั้นคืออะไรนะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ พฤศจิกายน คนที่มีแฟนเก่านะคะ จะได้รับรู้เรื่องราวดีๆ หรือว่าได้มีความรู้สึกที่ดีต่อแฟนเก่านะคะ ดีใจด้วยนะไพ่สลับข้างกันได้นะ นานๆทีจะได้อ่านไพ่แฟนเก่าแบบดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเมย์จะอ่านไพ่คนโสดสนิทแล้วก็ไพ่คนรอรักเก่าติดกันเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเว้นเนี่ยบางทีไม่ทันนะคะ ก็อ่านเร็วดีกว่าอ่านช้า เลยตัดสินใจว่าจะทำติดๆกันไปเลยนะคะ ทุกเดือนเลยนะ พลังงานนะคะของไพ่ Oracle ว้าว มี Soulmate ด้วย Wedding อีกนะคะ Attraction ตอกย้ำไปเลยสำหรับพลังงานรักเก่าใครที่ยังรักคนเก่ายังมีความหวังอยากกลับมารักกันใหม่ โอกาสที่คนเก่ากลับมา return ในเดือนนี้นะคะ พฤศจิกายนมีสูงมากๆนะคะ Attraction บ่งบอกว่าคุณสองคนยังมีความต้องการนะคะ ปรารถนาในตัวกันและกัน ไพ่ Wedding ก็หมายถึงคนที่แต่งงานกันนะคะ คนที่มีความเป็นคู่กัน คนที่อยากจะอยู่ด้วยกันนะ อยากใช้ชีวิตด้วยกัน ไพ่ soulmate ใครๆก็รู้นะคะว่าแปลว่าเนื้อคู่ ก็คุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กัน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะว่าเมื่อเขากลับมานะคะ คุณจะตอบรับยังไง หรือไม่ก็ฝ่ายคุณถ้าจำเป็นต้องเป็นฝ่ายไปขอโทษเขาเนี่ย คุณจะชั่งใจยังไง คุณจะตัดสินใจยังไงที่จะไปติดต่อเขา แต่รับรองว่าผลของการกลับไปพูดคุยกันเนี่ย มันจะลงเอยด้วยดีอย่างแน่นอนนะคะ ลงเอยด้วยดีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคู่นะคะ ที่ตกลงปรงใจกลับมาเหมือนเดิมเลย อาจจะเป็นการให้โอกาสกันนะคะ ได้แก้ตัวใหม่ อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เคสเนาะ เพราะว่าความหนักเบาของปัญหาของคนที่จะเลิกกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ยังไงก็เป็นพลังบวกนะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวเมษแล้วก็ชาวสอง ปิดท้ายกันที่คำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer นะ ขอคำแนะนำดีๆนะคะ ให้ชาวเมษนะคะ 3 ใบนะ คุณเมษได้แต่ไพ่ที่ดีๆ ทั้งนั้นเลย แล้วก็ตรงประเด็นหมดเลย Trust นะคะ Take action แล้วก็ forgiveness Forgiveness ก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ โอกาส return สูงมากเลย ใครมีโอกาสได้ดูคลิปนี้รับพลังงานบวกไปได้เลยนะคะ จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แน่นอนว่าต้องมีการขอโทษก่อน take action นะคะ ฝ่ายที่จำเป็นจะต้องมาขอโทษเนี่ยนะคะ ก็จะในที่สุดตัดสินใจมากลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง trust ก็หมายถึงว่าถ้าคุณมีคำถามว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ไหมควรไปต่อกันไหมควรที่จะกลับมาคบกันใหม่ไหมจักรวาลบอกว่าทำได้นะคะ คุณสามารถไว้ใจคนรักเก่าได้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะชาวลัคนาชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ รับพลังงานบวกไปได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ